ปะ
เบาเด้อป๋าเบาเด้อ
เฮ้ย
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ นี่ก็ ของใหม่มาลองงานหน่อย
แรกแหกมา
ฮะ
ขับโดย
อัด
ชวด
คอยเอาบล็อกกับพี่ตาล
ฝากก่อนได้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเทร้านต้นไม้เด้อแปดเที่ยว
ร้านร้านต้นไม้
เนี่ยไอ้ตรงทางเข้าบ้าน นั่นแหละเดี๋ยวก็สามอันนี้คันที่สามก็นับเอาอะให้มันครบ
รถมันหล่อจังเลย
โอ้โหทำไมมันสดอย่างเงี้ยทั้งสองคันเลยอะ
นี่ครับประเดิมงานวันแรกก็เฮงๆรวยๆตลอดปีครับป๋า
ให้คลอดลูกคลอดหลานอีกครับ
แมคโครก็ตักเงินตักทองเยอะ รถดำก็คนเงินคนทองเยอะ
เออนี่ลงชั้นสองได้ยุดินนี้เปิดแค่เม็ดหนึ่งก่อน แล้วลุกเลยอะ
ดูครับ มีรถมีราเต็มบ้านเต็มโกดัง กว่าจะมีขนาดนี้เขาก็เก็บไปเยอะเหมือนกันครับ
สู้ดินดีดิ
วันนี้ วันแรกแหกหมานพี่น้อง
นี่ก็จัดไปครับผม เบาๆรถบริษัทล้วน
เดือเดือ
ๆเดือเดือ
วิ่งแต่รถบริษัทครับสามคัน อันนี้เอาไปเทนต่อกันบอก
เทร้านดวงพรอ่ะร้านต้นไม้อ่ะแปดเที่ยวหน้าดิน
แบบเที่ยว อ๋อแล้วค่อยวิ่งงานเหมาใช่ไหม
มาสิงึด ครับจ้ะ มาสิงึด <laughs>
ทำไปทำมาแกจะวิ่งแต่รถบริษัทแล้วครับป๋า นี่ครับเป็นรวมเป็นรวม
ว้าเว่งครับยาวจัดครับผม
ไปครับป๋า
อ้าวไปเลยพรุ่งนี้ไปเลย
นี่เลยครับพี่น้อง ว่าจะซีดซีดไหม
ไปไป
น้ำเราเลยครับ
อีบะเกียนเตบะปรังนันเต รถไฟนอกรางครับผม
มาแล้วครับ ที่เด็ดของป๋าสุด เบาๆเด้ลูกแม่
หอหน่อยหอหน่อย ราราวิรารา
ไปแล้วครับ อ้าวคันต่อไป
น้องทองลองครับผม
เจ้าทองที่ อีเด็ดเหมือนกันครับคันนี้
เด็ดทุกคัน
อมตะนำไทยนะพี่น้อง ลุยด้วยกันมาจน
แมวเก้าชีวิต ว้า จัดเต็ม
เต็มรุ่นครับพี่น้อง
ต้องใช้เปิดแค่นั้นแหละก่อนดูไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันแน่นอนครับได้ลงชั้นล่างกันแน่ๆเลย ยังอยู่มาถึงลูกมา ไปลูกมาเหตุการณ์ คนขับไม่โคก็ปาถึงครับ อันนี้เมื่อก่อนให้คนขับอยู่อันนี้ก็ให้ขึ้นคันใหม่ไปแล้ว อันนี้ก็ได้คนขับในหมู่บ้านนั่นแหละ เจ้านี้เขาขับรถพ่วงใช่ไหม
เดี๋ยวจะออกรถพ่วงให้ขับแล้วนี่
เอารถพ่วงขับเลย
นั่นแหละรอดูก่อนการทำงานก่อน ถ้าผ่านก็ออกรถพ่วงอีกคันหนึ่งครับ
ใจเย็นใจคอทำด้วยอะไรอ่ะเอารถพ่วง
สีตะครองจะลุกเป็นไฟ
นี่ก็คนขับในหมู่บ้านครับเอามาขับรถหกล้อช่วงนี้เขาว่างงานเหรอ
ว่างงานก็เขาหยุดขับทางนู้นแล้วก็เขาอยากทำงานแถวบ้านก็โอเคครับ
นี่เลยงั้นนะ
มาอยู่ด้วยกัน
บ้านใกล้กันพอดีอ่ะ
เรียกใช้ง่ายครับ
ครับก็เลยมาขับรถช่วยป้า อย่าอย่าล้อเล่นกับป้าสุนายจะเอารถพ่วงจริงเหรอ
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวไปไล่คนขับไมโครลงก่อนนะ
เดี๋ยวไล่ลงเลยอ่ะ
ไล่ลงเลย ฮ่า เร่งระหับดันตึกหรอ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกับ เจ้าทองครับ ทองมันใส่เกียร์ยากหน่อยเนาะ
เขายังไม่เคยไง
ไม่มันใส่ยากอยู่แล้ว
นิดนิดหน่อย
โอเคครับผม
เดี๋ยวครับก็เราติดตามกันคลิปหน้าครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากคลิปนี้ ไว้แค่นี้ครับผม
งานเขา
สวัสดีครับ